มีเวลาเรียนไม่พอเนาะ ก็เลยจะไปเพราะว่าไม่มีเบอร์ผู้ปกครองแล้วก็ลืม เอาหนังสือจากผู้ปกครอง นะก็เลยจะกลับถึงบ้านหรือยังผอ.จี้ ช่วงนี้คู่หอมนะช่วงนี้คู่หอมนะอยากได้อยากได้คลิปใหม่ <laughs> อยาก หนังสือด้วยหนังสือเชิญผู้ปกครองมาประชุมพรุ่งนี้อยู่บ้านไหม อยู่บ้านไหมมีคือยัง โอ้ยดีใจด้วยค่ะคุณทองใสดีใจด้วยค่ะที่ผ่านแล้วนะคะ เห็นวิวดวงอาทิตย์ไหมคะสวยงามเลาะบ้านหาเยี่ยมบ้านจริงๆค่ะหาเยี่ยมบ้านจริงๆก็เลย นะตั้งกล้องถ่ายทอดสดก็นะขอบคุณนะคะที่แวะมาเป็นกำลังใจให้
ละสิบลำ
มันละสิบลำ
จ้า
ร้อยละเท่าไหร่มานะคะ
ร้อยแอนมัดละสามบาท
อ๋อ
มัดละสามปีนี้ได้สาม
มันละสาม ไปทางโน้นก็จะเห็นแต่แสงอาทิตย์ที่โผล่มา สวยงามมากเลยนะถ่ายทอดสดให้ดูวิวสองข้างทางไปด้วย นะคะ ดวงอาทิตย์กำลังตกดินแต่ว่าเราหันหลังให้ดวงอาทิตย์นะยังจ้า ได้ผ่านหรือยังจบปริญญาหรือยัง <laughs> จบปริญญาเพื่อนๆหลายคนก็ทยอย ทยอยเพื่อนฝูงก้อนนะคะก็เลยถ่ายทอดสด เดินทาง แป๊บหนึ่งขับรถอยู่แต่ก็ตั้งกล้อง นะคะตั้งกล้อง สวัสดีจ้าคุณจอยสุพีน วันนี้ครูหวังขึ้นถ่ายทอดสดเป็นกรณีพิเศษ นะก็จะขึ้นปกติก็คือ <laughs> แบบจ็อบไม่ได้ตั้งใจ นะคะ พอดีว่ามีงานด่วนก็เลยต้องได้ออก เดินทางขับรถเองเพื่อนๆได้ดูด้วยอย่างนี้ค่ะเขาปลูกต้นสัก เนี่ยต้นสักกำลังงามเลยเนี่ยไม่ได้มานานนะจนมาเจอต้นสักเขาใหญ่เป็น ทำมีดีกว่า ถ้าแยกตรงนี้จะก็จะไปเจองาน นะตั้งเต็นท์งาน ผู้ปกครองด้วยก็เลยจะไป นะอันนี้เป็นเส้นทางนะ เป็นเส้นแยกนะไปบ้านโนนขุนทิพย์จำตำ อร่อยอร่อย ฝีมือคุณครูกาญจนากาญจนาสิริ ไว้เข้ามาด้วยจ้า ค่อยไปก็ แป๊บหนึ่งนะคะ ว้าว แต่ว่าพอดีว่าติดติดยี่ห้อรถด้วยนะคะก็เลยไม่กล้าเอาลงเพราะว่าถ้าเอาลงไปก็คือได้ลบออกเหมือนเดิมบางแห่งก็ จะเป็นกรมศิลป์จะอยู่ในเป็นเป็นเขตบริเวณของกรมศิลป์นะคะ ก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านบ้านจอก พอบ้านจอกก็ลาผู้ปกครองไม่มี ไม่มีลายเนาะ สิบนาที ก็ยังดี นี้เราก็จะเดินทางไป ทางไม่ดีเท่าไหร่ต้องค่อยๆตอนนี้ถึงบ้านสวยแล้ว ถึงบ้านสวยแล้ว โรหม้อใหญ่หม้อใหญ่ใหญ่ เดี๋ยวดูก่อนพอดีวันนี้พี่ปุ๊กลุกจะจัดอย่างสวยงามเลยนะคะ ช่วงปีใหม่ ดูดิดูดิดวงอาทิตย์สวยงามมากแต่สักหน่อยจะไม่เห็นแล้วพอตั้งกล้องแค่ยี่สิบเก้าวัน ขึ้นไลฟ์สดตลอด วันละนะสิบชั่วโมงก็มีโอแต่ถ้าให้ขึ้นวันละสิบชั่วโมงนี้ก็ ใครเนาะ กดส่งสติกเกอร์ตัวใหญ่มาให้เลย นะ ซื้อขาหมูมาทานกินขาหมูอีกแล้ว แล้วก็หัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ใส่ทำหัวเดียวนี่ก็แบบ นะได้พริกแกงหม้อหนึ่ง ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากเลย นะที่มาเป็นกำลังแรงใจให้ อันนี้เป็นถ่ายทอดสดแบบจ็อบ <laughs> แบบจ็อบไม่ได้ตั้งใจ นะคะ พอดีว่ามีงานด่วนก็เลยต้องได้ออก เดินทางขับรถเอง ลืมคุณครู คุณครูสำริดน่ะเอาหนังสือลงแจ้งในในไลน์อยู่แต่คุณครูลืมดูพอไปดู สวัสดีจ้าคุณจอยสุพิน วันนี้ครูหวังขึ้นถ่ายทอดสดเป็นกรณีพิเศษ นะก็จะขึ้นปกติก็คือไป เลาะบ้าน <laughs> เลาะบ้านถ่ายทอดสดได้ห้านาทีสิบนาทีก็ยังดี เนาะ ห้านาทีคือยัง โอ้ยดีใจด้วยค่ะคุณทองใสดีใจด้วยค่ะที่ผ่านแล้วนะคะ เห็นวิวดวงอาทิตย์ไหมคะสวยงามหันหน้าเอียงหนีเขานิดนึง ตั้งกล้องไว้ตั้งกล้องรถ นะซื้อกล้องตั้งบนรถนะคะ ก็ช่วยได้ระดับ <laughs> ให้เพิ่นไปก่อนแม่ไปใส่ก็แม่
ไปก่อน แม่แม่ไปตัดอ้อย
อืมไปตัดอยู่ทางใด
ตัดอ้อยหอยไร่พอจะ
โอ
กลับบ้านอ้ยู่
ผ่านบ้าน น้องทอนนะคะผ่านบ้านน้องทอน สองข้างทางก็ นะสวยสดงดงามเนาะสองข้างทาง ใครเนาะ กดส่งสติกเกอร์ตัวใหญ่มาให้เลย นะ ซื้อขาหมูมาทานกินขาหมูอีกแล้วนะคะก็ขอบคุณที่ส่งมาให้ นะคะถือว่าเป็นแบบอุ๊ยหอมอร่อยนั่น แบบตากเรียงได้ดีมากเลยเนาะนะคะก็ขอบคุณที่ส่งมาให้ นะคะถือว่าเป็นแบบอุ๊ยหอมอร่อยนั่น แบบตากเรียงได้ดีมากเลยเนาะอาทิตย์เดี๋ยวสักหน่อยจะหันหน้าให้ดวงอาทิตย์นะจะเห็นความสวยงามของพระอาทิตย์กำลังตกดินค่ะ ตั้งใจจะมาถนนดีใจกับคุณทองใสเนาะเพื่อนทองใส ดีใจเราคุยกันเมื่อ สองอาทิตย์ที่แล้วไม่เฮ้ยที่เราเจอกันเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเวทีแล้ว นะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากเลย นะที่มาเป็นกำลังแรงใจให้ ผู้ปกครองสวัสดีจ้าพี่จับสุภโชติ คุณครูกำลังจะไปนำหนังสือจากทางโรงเรียนไปส่งเรียกว่าอะไรเฮ้ยเป็นการถ่ายทอด วัฒนธรรมเนาะเป็นการถ่ายทอดวัฒนธรรมประเพณีของของหมู่บ้านนะคะจะมี ภารกิจนะไป ข้างนอกก่อนจะเข้าบ้านก็ไป นะพบปะ โรงเรียนเราจะไปบ้านโนนขุนชิปลูกไปบ้านโนนขุนชิป พอดีว่าไม่มีเบอร์ผู้ปกครองแล้วก็ไม่มี ไลน์นะได้นาทีก็หกหมื่นหกหมื่นอ่าตอนแรกเราก็คิดว่าจะจะหายากเนาะหกหมื่นอ่าแต่ถ้าเราได้ขึ้นถ่ายทอดสดนะคุณมากเลย นะเดี๋ยวจอดรถจะลงเวทีจ้า อืม จอดรถจะลงแต่ว่าพอดีว่าติดติดยี่ห้อรถด้วยนะคะก็เลยไม่กล้าเอาลงเพราะว่าถ้าเอาลงไปก็คือได้ลบออกเหมือนเดิม จอดรถลงแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเอา หนังสือไปส่ง ให้ผู้ปกครองแป๊บนึงค่ะ ดีใจกับคุณทองใสเนาะเพื่อนทองใส ดีใจเราคุยกันเมื่อ สองอาทิตย์ที่แล้วไม่เฮ้ยที่เราเจอกันเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วบ้าง นะคะ ก็ยังดีดีกว่าที่เรา เดินทางไป นะเฉยๆเนาะ แล้วก็หัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ใส่ทำหัวเดียวนี่ก็แบบ นะได้พริกแกงหม้อนึงกินข้าวก็โอ้ยคิดถึงเจ้าของโต๊ะนี่เด้ <laughs> คิดถึงเจ้าของโต๊ะนะคะ มีคนมา ที่การอื่นที่แบบว่า เก็บหอมเอาไว้ได้นานๆ <laughs> เพราะว่าแบบพอถึงหน้าที่แบบว่านั่นแล้วน่ะมันแบบหอมแพงมากเลย ก็ขอบคุณคือภาพภาพแนวเวลาที่เขาเอาลงลงโพสต์ใน เฟซบุ๊ก เขาจะใช้ภาพแนวตั้ง ไม่เห็นผอ.จี้นานเลยคิดถึงนะดินแดนนครกาหลงหมู่บ้านอารยธรรม นะเป็นพระ นะเป็นใบเสมานะคะเพราะว่าสิไปอีกบ้านนึงอยู่ค่ะจ้ะ พี่แพนไปไหนเนาะพี่แพนอ่ะ พี่ยาน <laughs> จ้าจ้าบ่ได้อยู่น้ำโดนได้ยังกินค่ะคุณยาย อืมเป็นแต่แซ่บแต่ <laughs> คง ผู้ปกครองให้เชิญมาประชุมพรุ่งนี้ นะคะคนที่นักเรียนที่ นะมีผลการดอกแล้วเนี่ย นะคะ สองข้างทางอันนี้ตรงนี้จะเป็นถ้าหน้าน้ำหน้านาน้ำจะท่วมค่ะ น้ำจะท่วมเลยขอบคุณมากเลยค่ะกำลัง ถ่ายทอดสดสองข้างทาง ขับรถเองก็เลยตั้งกล้อง นะหน้ารถแล้วก็ไปทางโน้นก็จะเห็นแต่ แสงอาทิตย์ที่โผล่มา สวยงามมากเลยอาทิตย์เดี๋ยวสักหน่อยจะหันหน้าให้ดวงอาทิตย์นะจะเห็นความสวยงามของพระอาทิตย์กำลังตกดินค่ะ ตั้งใจจะมาถนนผู้ปกครองสวัสดีจ้าพี่จับสุภโชติ คุณครูกำลังจะไปนำหนังสือจากทางโรงเรียนไปส่งสวัสดีค่ะ พี่แพนไปไหนเนาะพี่แพนอ่ะ พี่แพนไปทำงานแล้วสิ แต่ที่แห่ก็จะมีวันเดียว นะคะ นะซึ่งนะชาวบ้านนะก็จะมาให้ความร่วมมือมานะกลุ่ม
ค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวพอจ่ายเงินปัจจัยก็จะเอาจ่ายเลยไม่ต้องหา ได้มาแล้ว
ได้ค่ะได้ได้ยินว่าแม่แกจะเอาไปจ่าย
นะที่